สวัสดีครับ EP นี้นะครับก็จะมา นำเสนอนะครับ เทรดสั้นนะครับ ปั้นพอร์ต M5 นะครับ โดยใช้ EMA 3 เส้นนะครับ โดยหลักการก็คือ จะใช้ EMA 3 เส้นนะครับ คือถ้าแท่งเทียนตัดเส้น สั้นกลางยาวนะครับ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ อันดับแรกก่อน อันดับ2นะครับ ก็คือต้องมาตัดกับเส้นระยะ กลางกับ เส้นระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนต้อง cross 2เส้นอย่างน้อยขึ้นไป นะครับ ถึงจะเปิดออเดอร์นะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นระบบเก็บหลอดเนาะนะครับ เอาหลอดไว้ นะครับ เก็บหลอดไว้เพื่อที่จะไปทำแก้ไม้นะครับ แก้ไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาก็เป็นระบบ martingale นะครับ ระบบ martingale ก็จะมี ระยะนะครับ ที่ของ FXDIMA เนี่ยต้องคูณ2นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คูณ2เนี่ยมันจะหารครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ คูณ2เข้าไปเพื่อที่ให้มันได้ที่ค่าที่แท้จริง สมมุติว่า เราตั้งค่าไว้ ตัวระยะเนี่ย50 pip อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่สักคูณ2เนี่ยมันก็จะใส่25นะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคนึงนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ copy เงื่อนไขเดิมนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ย จะเปิดเมื่อได้ระยะนะครับ ก็คือจะไม่มีชุดนี้นะครับ จะไม่มีชุดนี้ คือได้ระยะก็คือจะเปิดเลย500 50 pip 50 pip นะครับ อันนี้คือให้มันเช็ค50 pip ปุ๊บ แล้วก็เข้าเงื่อนไขอันนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ค่อยให้เปิดออเดอร์แก้ นะครับ ซึ่งมันก็จะกรองนะครับ ไม่ได้เข้ามั่วนะครับ เข้าคือเข้าตามเงื่อนไข ที่เราตั้งไว้นะครับ จากนั้นก็เป็นหลอดนะครับ ก็เอาหลอด เก็บหลอดมานะครับ แล้วก็มาคูณกับตัวคูณว่าเราจะคูณเท่าไหร่นะครับ 1.2 1.3 นะครับ มันก็ลอง optimize ดูนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นระบบปิดนะครับ ระบบปิดแล้วก็ กับระบบ cut loss นะครับ cut loss อันนี้ก็เปิดปิดได้นะครับ ตั้งโหมด เปิดปิดได้นะครับ boolean เท่ากับ1นะครับ ก็ cut loss นะก็ต้อง balance คูณกับ เปอร์เซ็นต์ที่ cut loss นะครับ คูณกับเป็นลบ1แล้วก็หารด้วย100ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตั้งว่าถ้าเกิด มันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่าหรือเท่ากับเปอร์เซ็นต์ cut loss ที่จากการคำนวณเนี่ยก็ให้มัน ปิดไปเลยนะครับ จริงๆก็ ถ้าเราอยากให้มันออกไปเลยเราก็เอา terminate มาใส่ก็ได้นะครับ นี่ฮะเอาตัว terminate มาใส่นะครับ อันนี้คือถ้า cut loss ปุ๊บก็คือเด้งออกเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่ terminate ปุ๊บ cut loss ปุ๊บมันก็เริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ คนชอบเนาะ นะครับ ก็มาดูหลักการทำงาน นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้มันจะ buy เห็นไหม มันจะ buy ใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถ้ามัน cross EMA แท่งเทียนเนี่ยมัน cross EMA 2เส้นนะครับ เนี่ยมันก็จะเปิด buy แต่เงื่อนไขก็คือระยะ <coughs> ออเดอร์ถัดไปเนี่ยต้องน้อยกว่า 1ต้องน้อยกว่า2 2ต้องน้อยกว่า3ด้วยนะครับ มันถึงจะเปิดแก้นะครับ ก็คือจะไม่ได้เข้ามั่วเหมือน martingale แบบทั่วๆไป นะครับ ก็ ผม optimize มาเนี่ยก็ระยะเวลารอคอยก็ประมาณไม่เกิน 1 วันนะครับ ก็สามารถที่จะปิดออเดอร์ได้เพราะว่าเป็น M5 นะครับ อันนี้ก็คือ intraday ก็คือปิดในวันได้เห็นไหมครับเมื่อกี้ปิดไปแล้ว อย่างเงี้ยครับ ใกล้ๆก็ปิดนะครับ ปิด นะครับ อันนี้ก็ sell เข้าเงื่อนไขนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ cross ลงมาเห็นไหมครับ เพิ่งว่า pull back ไปนะครับ แล้วก็มาดูผลนะครับ ปรากฏว่านะครับกำไรนะครับ1ปี4เดือนกำไร 100% นะครับดอดาวแค่ 19.6 นะครับ ต่อเดือนก็ประมาณ 4% นะครับ win rate 78% นะครับ ออกออเดอร์ไปทั้งหมด 800 กว่าออเดอร์นะครับ เกือบประมาณ 50-50% นะ ทั้ง buy ทั้ง sell นะครับ ก็นี่เป็นสถิติปี 2022 นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณ 4% กว่าๆนะครับ ระยะเวลารอคอยก็ 1.65 วันก็มีนะครับ บางอันก็ 9 ชั่วโมงนะครับ 10 ชั่วโมงนะครับ 14 ชั่วโมงนะครับ 4 ชั่วโมงก็มีนะครับ ปี 2023 นี่ก็ 3% 3% นะครับ เฉลี่ย 3% นะครับ อันนี้ก็บวกทุกเดือน นะครับ บวกทุกเดือนก็จะไม่ได้เปิดออเดอร์อะไรเยอะนะ 16 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ เป็น martingale ที่แบบปลอดภัยแล้วก็เปิดไม้แก้แบบ ฉลาดด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเนาะอยากเอาไป optimize คู่เงินอื่นนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเก็บทำฟาร์มเข้าฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะคัด เป็น combo นะครับ อาจจะคัดประมาณ 3 EA ไปอยู่ในตัวเดียว นะครับ ก็คัดที่ดอดาวไม่เกินสัก 30 นะครับกำไรก็ต่อปีก็ 100% ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ให้อยู่ใน EA ชุดเดียวกันเป็น combo อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจนี่ก็ ทักมานะครับ ชอบแนวเทรดแบบ EMA อยู่นะครับ ก็กราฟขึ้นสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับ Profit Factor ก็อยู่ที่ประมาณ 2.13 นะครับ อันนี้ นะครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เทรดสั้นปั้นพอร์ตนะครับ ถ้าชอบสไตล์EMA Cross นะครับ เป็นแท่งเทียน cross นะครับ pullback นะครับ scalping นะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับ ขอบคุณครับ